สวัสดีครับ test ก่อนส่งนะครับกับเจ้า Nikon FE นะตัวนี้เป็นรหัส แปดสี่แปด นะครับ มีปัญหาเรื่องชัตเตอร์นะชัตเตอร์ทำงานผิดปกตินะครับ กระจกไม่ดีดกลับลงมานะ ทีนี้ผมจัดการให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมา test การทำงานให้ดู แล้วก็ อันนี้ eye cap เนี่ยเป็นเป็นของของเก่าของลูกค้านะครับ ลูกค้าต้องการเปลี่ยนนะตัวนี้ อันนี้เป็นของเดิมเดี๋ยวจะคืนไปให้ด้วยนะครับ ส่วนตัวหนังเนี่ยผมยังไม่ได้ติดตั้งให้เนาะ เดี๋ยวมา test ให้ดูก่อน อืม ทีนี้อ่ะมา test การทำงานกัน ผมจะ test ชัตเตอร์ก่อนเลยนะ อันดับแรกชัตเตอร์ B อันนี้คือชัตเตอร์ B ต่อไป speed shutter เก้าสิบ อันนี้คือ เก้าสิบ นะครับ อืม เช็คแบตเตอรี่ อันนี้ไฟเช็คแบตเตอรี่นะ ติดนะครับ ตัวนี้ถ้า ไม่มีแบตเตอรี่เนี่ย B กับ เก้าสิบ เนี่ยยังทำงานอยู่นะครับ ต่อไปผมขอ test speed shutter หนึ่งเลยแล้วกัน ตรงนี้มันจะเป็นชัตเตอร์แปดวินะครับ อ่าเดี๋ยว test ให้ดูก็ได้ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อืม โดยประมาณนะครับ ต่อไป speed shutter สี่ สาม สี่ อ่ะ ต่อไป speed shutter สอง หนึ่ง สอง อ่ะ ต่อไป speed shutter หนึ่ง อืม ต่อไปเป็น หนึ่งส่วนสอง อ่ะ จริงๆเปิดอันนี้ให้ดูก็ได้นะ ต่อไปเป็นสี่ ต่อไปเป็นแปดนะครับ สิบห้า สามสิบ หกสิบ หนึ่งสองห้า สองห้าศูนย์ ห้าร้อย และหนึ่งพัน พวก speed สูงๆเนี่ย เอ่อชัตเตอร์ในเนี้ยวิดีโอที่ผมใช้ถ่ายเนี่ยมันอาจจะจับภาพไม่ทันนะครับอืมแต่ถ้าไป test ด้วยตาเปล่าเนี่ยคือจะมองเห็นนะเอ่อเพราะว่า ตัว frame rate วิดีโอเนี่ยมันมันจับภาพไม่ทันนะครับ พวก speed สูงๆอืมต่อมา เป็นโหมด auto โหมด auto เนี่ยเวลาใช้งานนะ อืม ตัวนับฟิล์มเนี่ย ต้องขึ้นเดี๋ยวนะ ต้องขึ้นมาถึงเลขหนึ่งก่อนนะครับ อ่ะ ศูนย์ก็ได้เนี่ย โหมดชัตเตอร์ โหมด auto ถึงจะทำงานนะ อืม ลูกค้าหลายคนเนี่ยส่งมา บอกว่า เอ่อ วัดแสงไม่ทำงาน อืม จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ โหมด auto เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อ เอ่อ ตัวนับฟิล์มเนี่ยมาถึงเลขศูนย์หรือเลขหนึ่งนะ อืม หลายท่านส่งมาแก้ปัญหานี้เยอะ แต่คือจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นปัญหานะครับ แจ้งไว้เผื่อ เป็นความรู้ อ่ะ ต่อมา โหมด auto เนี่ย ผมจะ test ง่ายๆนะครับ โดยการ อืม ใน ในนี้อาจจะมองไม่เห็น ผมเปิดแฟลชนะ ผมจะ test ง่ายๆ โดยการเอามือปิด เอามือปิดตัว ตัวหน้าเลนส์เลย อืม speed shutter มันก็จะต่ำ ฟังเสียงเอานะครับ อืม เห็นไหม ถ้าไม่ปิด ด้านบนนี้เป็นแสงนะครับ speed shutter มันก็จะไว เห็นไหม อืม อ่ะ อีกที อืม คือตัว auto เนี่ยทำงานมาอยู่แล้วนะครับ อืม แต่ปัญหาหลักๆที่ลูกค้าเจอก็คือตัวกระจกมันค้าง อืม เพราะว่า ตัว เครื่อง เอ่อ กลไกในเครื่องชัตเตอร์เนี่ย ทำงานผิดปกตินะครับ อืม ตอนนี้ก็แก้ไขให้ละ ตัวนับฟิล์ม ตอนนี้มันเลื่อนไปถึงที่หก อืม แปด เก้า สิบ ผมจะ restart นะครับ โดยการเปิดฝาหลัง เวลาเปิดฝาหลัง อืม อันนี้ถือว่าผมเช็ค รายละเอียดตัวกล้องไปในตัวเลยแล้วกัน คือถ้าดึงเนี้ยมันจะไม่ขึ้นนะครับ ต้อง มีกลไกตรงนี้ โยกลง แล้วก็ดึงขึ้น ปึ๊บ ถึงจะเปิดได้นะ อืม อ่ะ รีกลับไปที่ S เหมือนเดิม อืม ต่อมา อืม ให้ดูภายใน ภายในตรงนี้มีซีลกันแสงอยู่แล้วนะครับ อืม สภาพยังดีอยู่ ผมเลยไม่ได้แกะออกนะ อืม อื่นๆ อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวผมเทสอันนี้ให้ดู ตัวนี้เป็นตัว Double Exposure นะครับ กดลง อืม กดลงปุ๊บ หนาม เวลาขึ้นชัตเตอร์เนี่ย หนามเตยมันจะไม่วิ่ง เห็นไหม แต่ชัตเตอร์เนี่ยขึ้น อืม กดชัตเตอร์ได้ ถ้าไม่กด หนามเตยก็จะวิ่ง อืม เป็นโหมด ถ่ายภาพซ้อนนะครับ หรือ Double Exposure นั่นเอง อืม อ่า ตรงนี้ใส่ เอ่อ ใส่ฟองน้ำใหม่ไปให้นะครับ อืม ส่วนตรงนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ให้อีกทีนะ ตอนนี้ล้างไอ้พวกฟองน้ำเก่าออกแล้ว อืม ส่วนอื่นๆ ตัวปรับ ไอ เอส โอ ไอ เอส โอ กดปุ่มนี้นะครับ และหมุน ผมจะตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อย ส่วนตัวชดเชยแสงเนี่ย ดึงขึ้นนะครับ ดึงขึ้น ดึงและหมุน นะ ตัว ตัวนี้ตัวเป็นตัวเช็คเดฟนะครับ ลองเช็คดูบางตัวเนี่ย เป็นสนิม กดแล้วมันต้องเด้งคืนนะ แล้วด้านใน ด้านในเลนเนี่ย ด้านในเอ่อ ห้องกระจกเนี่ย มันจะขยับตามแบบนี้นะครับ อืม ต่อมา ผมจะ test เจ้าตัว timer แล้วกัน ตอนนี้ขึ้นชัตเตอร์แล้วนะครับ ขึ้น timer กดชัตเตอร์ปุ๊บ timer วิ่ง อืม timer ทำงานตามปกตินะครับ อืม ตัวนี้ถ้าไม่ได้ใช้งานแนะนำให้ถอดแบตเตอรี่ออกนะ อืม ส่วนอื่นๆก็ไม่น่าจะมีอะไรละ อืม ก็ตัวกล้องตอนนี้ทำงานตามปกติแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นสัญญาณเตือน เอ่อ ถ้าในกรณีที่ใช้แฟลช โอเค อื่นๆก็ไม่มีอะไรละ ยังไงผมขอจบคลิปวิดีโอ test ไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ